แกมีเจลล้างหน้าอันหนึ่งที่ฉันใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นสิวเห่อแล้วก็ยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คืออันนี้แก Cetaphil Gentle Skin Cleanser อันนี้คือสมัยตอนฉันเป็นสิวนะ คือใช้อะไรอะหน้ามันก็แพ้เว้ยสิวมันก็เห่อะก็เป็นคุณหมอผิวหนังนั่นแหละ แกแนะนำให้มาลองใช้ Cetaphil อันนี้ แกบอกว่า Cetaphil อ่ะเป็น cleansing ที่รักษาค่า pH balance ในผิวของเราได้ดีมาก ตอนแรกอ่ะ ฉันก็ยังไม่ชินกับเนื้อนางเว้ย เพราะว่านางเป็นเนื้อเจล ฉันก็รู้สึกว่ามันจะสะอาดไหมวะ คือเราก็ใช้โฟมที่เป็นฟองมาตั้งนานไงเธอ แต่เนื้อตัวเนี้ยคือมันสะอาดจริงนะเธอ คือมันจะเป็นเนื้อเจล เธอก็อาศัยการถูๆวนๆเธอ แล้วเธอก็สามารถใช้สำลีเช็ดออกได้หรือว่าล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วมันอ่อนโยนเหมาะกับผิวแพ้ง่ายอย่างฉันมาก แล้วตัวเนี้ยพอฉันใช้ไปสักพักใช่ไหม พวกสิวอุดตันสิวผดอะที่ขึ้นตรงเนี้ย มันก็ค่อยๆหายไปเธอ โอ้โห คือตอนนั้นดีใจมากที่เชื่อหมออะเดี๋ยวฉันจะล้างด้วยน้ำเปล่านะ แกแล้วความรู้สึกหลังล้างหน้า ผิวมันจะยังแบบทิ้งความชุ่มชื้นอยู่เธอ Cetaphil นี่คือเป็น คลีนซิ่ง กันตายเลยนะ ที่ฉันต้องมีเอาไว้ติดบ้านอะเขามีปรับสูตรใหม่ใส่ส่วนผสมดีๆเข้ามาเยอะมาก มี niacinamide panthenol แล้วก็มีไกลเซอรีน ซึ่งส่วนผสมดีๆพวกนี้เธอมันจะช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดการสูญเสียน้ำของผิวเธอได้ดีมาก ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย ทำให้สุขภาพผิวเธอเนี่ยมันดีขึ้น หลังล้างหน้านะ ผิวของเธอมันจะแห้งสุดๆ สูตรก็คือให้เธอรีบโบกตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ทันที แล้วใครที่เป็นสิวใช้อะไรก็แพ้นะเธอ ฉันแนะนำอันนี้
Cetaphil Moisturizing Lotion
อันเนี้ยคือเนื้อดีมากแก ชุ่มชื้นสุดๆ ตัวนี้คือเขาไม่มีส่วนผสมที่จะทำให้แกแพ้ได้เลย แล้วตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวของเธอแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้น อันเนี้ยดีมากแก คนผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้เลย ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย ช่วงเนี้ยใครหน้าเป็นสิวผิวแพ้ง่าย หรือว่าไปโดนแดด burn มา หรือเอาหน้าไปทำเลเซอร์มาเนี่ย ผิวของเธอมันจะกำลังบอบบาง โลชั่นแล้วก็ cleanser ที่ฉันแนะนำให้ใช้ก็คือสองตัวนี้เลยจ้ะ Cetaphil คือดีมากๆ ผิวเธอจะไม่แพ้แน่นอน แล้วตัวเนี้ยคือเขามีแพทย์ผิวหนังรับรองด้วยนะ